รายงานสรุปการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ บริหารการศึกษา ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1 นักศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด ประกอบไปด้วย 1. นางวรรณภาสังวิบุตร 2. นางพัตติยาอังคุนะ 3. นางสาวนันทวรรณงามแสง 4. นางสาวรัตติยาวงอินตา 5. นายอธิพัฒน์จันทิพย์ 6. ว่าที่ร้อยตรีถนัดประดับเพชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 103/1 ถนนรณชัยชาญยุทธ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด มีหน้าที่กำกับดูแลส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครอบคลุมพื้นที่ 7 อำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอจตุรพักษ์พิมาน อำเภอธวัชบุรี อำเภอศรีสมเด็จ อำเภอจังหาร อำเภอเชียงขวัญ อำเภอทุ่งเขาหลวง มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 230 โรงเรียน มีนักเรียนจำนวน 27,067 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวน 1,751 คน และมีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 87 คน บริหารงานโดยนายสุภาพ วงศามารถ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1 3 ท่านประกอบด้วย 1. นายสุกิจ กลางสุข 2. นางสิริวรรณ พลเศรษฐ์ 3. นายปริญญานวลรักษา วิสัยทัศน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 เป็นองค์กรที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศ พัฒนาระบบบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มทักษะและค่านิยมของบุคลากร ภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน สู่มาตรฐานระดับสากล พันธกิจ พัฒนาองค์กรให้มีความเป็นเลิศ และได้มาตรฐานสากล ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นผู้มีความรู้ คุณลักษณะ และทักษะการเป็นผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 พัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพ ค่านิยมร่วม และทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาระบบการจัดการให้มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล เน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน โครงสร้างการบริหารราชการส่วนต่างๆ ภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ประกอบด้วย 10 กลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. หน่วยตรวจสอบภายใน 3. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 4. กลุ่มนโยบายและแผน 5. กลุ่มบริหารงานบุคคล 6. กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 7. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 8. กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 9. กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ 10. กลุ่มกฎหมายและคดี กิจกรรมการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา นักศึกษาได้รับการปฐมนิเทศการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา โดยนายสุจิตต์ กลางสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1เป็นประธานในพิธี โดยมอบหมายให้นายดำริจันทรวิภาค ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้บริหารพี่เลี้ยง ได้นำนักศึกษาศึกษากลุ่มงานทั้ง 10 กลุ่ม การบริหารงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นการกระจายอำนาจไปยังส่วนต่างๆ ภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยจะมีผู้อำนวยการกลุ่มแต่ละกลุ่มเป็นผู้กำกับงานแต่ละส่วน โดยการมอบหมายงานให้กับบุคลากรที่รับผิดชอบ โดยการปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละกลุ่มงานจะกำกับติดตามการทำงานของแต่ละกลุ่มงานโดย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง 3 ท่าน เพื่อการทำงานของแต่ละกลุ่มงานบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ในโอกาสนี้นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพขอขอบคุณ นายสุภาพวงศามารถผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1นายสุจิตกลางสุข นางสิริวรรณพลเศรษฐ์นายปริญญานวลรักษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1นายรำริศจันทรวิภาคผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ทุกท่านในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้อำนวยความสะดวกและข้อมูลต่างๆ ขอขอบพระคุณค่ะ